ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลาย ก่อนอื่น ผมให้ขอ ขอบพระคุณ ท่านทั้งหลายที่ได้จัด ให้มีงานนี้ ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นับว่า เป็นที่ ประทับใจ เต็มไปด้วยความซาบซึ้งใจ และ ด้วยความปิติยินดี เป็นอย่างยิ่ง ผม มีความ รักและรำลึก ถึงงานนี้อยู่เสมอ อย่างแน่นอน และถึงทุกๆท่านพวกเราทุกๆคนแต่ละปีแต่ละปี ซึ่งได้เสียสละ จัดงานนี้ ให้เกิดขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชม แก่ทุกๆคน ไม่ใช่ว่า แต่พวกเราซึ่งนั่งอยู่ณที่นี้ แต่ว่าพวกเราซึ่ง อยู่ไกลๆไม่อาจจะมาเมื่อได้ยินข่าวว่าได้มีการพบปะกันก็มักจะเขียนจดหมายมาแสดงความดีใจอะไรต่างๆนานาซึ่งก็เป็นที่น่าปลื้มใจ เป็นอย่างยิ่ง ในโอกาส ที่พวกเรา ได้ดำเนิน ชีวิตมา ตั้งแต่ต้น จนถึงบัดนี้ และมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้อง กับมหาวิทยาลัยของเราหรือกับวิทยาลัยของเรา อันนี้ ทำให้มีความประทับใจประจำใจ อยู่เสมอหลายประการ ไม่ใช่ว่าเมื่อออกจากมหาวิทยาลัยไปแล้วก็จะลืมไปหรือขาดหายไปก็หาไม่ได้ แต่ว่ายังมีความ ผูกพัน เกี่ยวข้องกันอยู่เสมอ ซึ่งทำให้ พวกเราได้มา ประชุมหรือมาพบกันทุกปีทุกปีณที่นี้ เป็นสิ่งที่ น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งและที่มีแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ตามธรรมดาเมื่อบรรดาศิษย์เก่าหรือลูกศิษย์ลูกหา จะได้มาพบปะกันเพื่อรำลึกถึงผู้เป็นครูบาอาจารย์ของตนมาเก่าก่อนนั้น ก็ มักจะพบกันในหมู่ นิสิตหรือนิสิตเก่าหรืออาจารย์อะไรเท่านั้นแต่ตัวผู้ซึ่งเขาจะปรารภนั้นน่ะ ไม่ได้มีอยู่ไม่มีอยู่มาพบกันแล้วรำลึกถึงคุยกันเท่านั้นแต่ในกรณีที่เราทำทำกันมานี้ตัวผู้ซึ่งถูกพูดถึงนั้นมาอยู่ด้วยกับท่านตลอดเวลาทุกๆครั้ง ก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดีที่ได้พบปะกัน ทีนี้ สิ่งสิ่งต่างๆที่เราน่าจะพูดกันบ้างณที่นี้นะฮะ ก็ ไม่เห็นนะ ชีวิตที่เราผ่านๆมาเนี่ยที่รู้สึกว่า ประทับใจ ไปนานนะประทับใจไปเสมอไปเนี่ย ก็ คือ การที่มีหลายประการ ที่น่าคิดถึงและประทับใจอยู่เสมอนะไม่ว่ารุ่นไหนรุ่นไหนแม้แต่ตัวผมเองก็เหมือนกันนะฮะคือการที่ได้ อยู่ร่วมกันในหอนอนของมหาวิทยาลัยหรือหอพักต่างๆเราได้อยู่ร่วมกันสี่ปีห้าปีอะไรเหล่านี้เนี่ยทำให้ได้มีมิตรที่ดีขึ้นเป็นอันมากรู้สึกว่ามีคุณค่าเหลือเกิน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ารำลึกว่าเป็นสิ่งที่เราได้มา ไม่เห็นครับ พวก กิจกรรมต่างๆนะที่เราได้รับหรือความรู้ต่างๆที่เราได้รับหรือการที่เกิดมิตรภาพกันขึ้นในระหว่างที่เราศึกษาเล่าเรียนร่วมกันเนี่ยและอื่นๆเนี่ย ก็ย่อมปรากฏ แก่ใจเราทุกคนนะว่ามีคุณค่าเหลือเกิน มีคุณค่าเหลือเกินไม่สามารถจะไปหาได้อีกแล้วเพราะอายุเราก็ยิ่งมากขึ้นมากขึ้น ไอ้ความความดีความงามที่เราเริ่มทำตอนที่เราอายุยังไม่มากนั้น มันก็ อายุอยู่แค่นั้นไม่สามารถที่จะมาเพิ่มพูนอะไรขึ้นอีกได้แล้ว เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายที่ได้ใช้ชีวิตหรือใช้ความคิดในระยะนั้นพิจารณาในเรื่องปัญหาที่สำคัญปัญหาที่เกี่ยวกับชีวิตนั้นจะรู้สึกว่าตอนนั้นได้ผลมากนะครับ ตอนนั้นได้ผลมาก ตัวผมเองก็คิดย้อนหลังเหมือนกัน ตอนที่เราเป็นนิสิตอยู่ ตอนที่เราเป็นอาจารย์ใหม่ๆเนี่ย เราทำยังไง เรายึดหลักการอะไรหรือเปล่า ก็มีพอสมควรนะ แต่ว่าเนื่องจากว่าไม่ได้มีการย้ำการบอกกันว่าเราจะต้องมีคุณค่าอยู่ในใจให้แน่นอนนะ มี value อยู่ให้แน่นอนนะ อันนี้ไม่ได้มีการย้ำ เพราะฉะนั้นก็โอกาสที่ดีหลายประการก็ผ่านพ้นไป ฉะนั้นในรุ่นในรุ่นท่านทั้งหลาย รุ่นศิษย์ทั้งหลาย รุ่นน้องทั้งหลาย ควรจะได้รำลึกในเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญและจะปล่อยไว้เสียไม่ได้นะครับ มีสิ่งสำคัญสำคัญที่ผมอยากจะกล่าวณโอกาสนี้ประมาณสามข้อนะนะ ข้อหนึ่งนะในโอกาสนี้เนี่ยคือวิชาความรู้วิชาการซึ่งเป็นเครื่องมือในการทำอาชีพของพวกเราเองนั้น เราจะต้องพยายามรวบรวม เราจะต้องพยายามส่งเสริม เราจะต้องพยายามให้เป็นกำลังแก่เราได้อย่างแท้จริง เพราะว่าเป็นสิ่งซึ่งหามาได้ด้วยความยากเย็น ถ้าเราเฉยไปเสีย เราก็อาจจะขาดอะไรไปหลายอย่างมากทีเดียว อันนี้ทุกๆรุ่นทุกๆวัยก็มีย้ำกันอยู่เสมอตั้งแต่วัยเด็กเรื่อยๆขึ้นมานะ เมื่อมาถึงรุ่นผู้ใหญ่เต็มทีนี่แล้ว ผมก็รู้สึกว่าควรจะได้ย้ำให้ติดต่อกันไปเลย อย่าให้ขาดไปซะเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ นั่นเกี่ยวกับวิชาความรู้นะ อันที่สองก็เกี่ยวกับทัศนคติ อันแรกนี่มันเกี่ยวเกี่ยวกับความรู้นะ เราจะต้องมีเราจะต้องทราบ อันถัดไปเนี่ยเกี่ยวกับทัศนคติ ก็คือธรรมะที่ประจำใจของเราอยู่นะ เราจะต้องถามตัวเองอยู่เสมอว่าเราได้สร้างเสริมธรรมะให้เกิดขึ้นแก่ใจเราประมาณเท่าไหร่แล้วมากมายประการใดแล้ว หรือว่ายังไม่พอเพียงเราควรจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องธรรมะนะ ธรรมะนี่ก็ก็ก็อาจจะเป็น อะไรอะ คุณธรรมทั้งหลายหรือว่า สิ่งซึ่ง แสดงถึงความเข้าใจในชีวิตของเราที่เราได้รวบรวมสร้างขึ้นเองอะไรต่างๆนานานั้นก็อาจจะเรียกว่าธรรมะได้ ซึ่งพวกเราอาจจะมีอยู่แล้วโดยตั้งใจหรือโดยไม่ตั้งใจหรือโดยไม่ทราบก็ตามใจแต่ว่าทุกคนย่อมมีธรรมะประจำใจอยู่แล้วตั้งแต่ต้นมา ครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องที่เราจะพยายามสร้างพยายามปรับปรุงในสิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆเราอย่าไปทิ้งเสียนึกว่าขณะนี้เราก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากแล้วเรามีอายุมากแล้วเราเรารู้แล้วก็ เฉยๆเสียอย่างนี้ก็อาจจะไม่ถูกต้องนะไม่ถูกต้องเพราะว่าใน ในในชีวิตนี้นอกนอกจากที่จะ มีธรรมะ แล้วนี้นะ เอ่ออย่างอื่นก็เรียกว่าเอามาเปรียบเทียบไม่ค่อยได้นะความรู้ทั้งหลายก็อย่างนั้นนะครับความรู้ทั้งหลายย่อมเปลี่ยนแปลงไปได้รวดเร็ว แต่ธรรมะนั้น ก็คงเปลี่ยนแปลงเหมือนกันแต่ว่าคงไม่รวดเร็วนะ เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องยึดถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องมีนะนี่เป็นสิ่งที่พูดย้ำๆกันอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าจะต้องย้ำกันอีกเพราะว่ามันอาจจะลืมเลือนไปเสียได้เกี่ยวกับธรรมะทั้งหลายนะครับ และอีกอันหนึ่งเกี่ยวกับทักษะต่างๆนะที่ที่ที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาเราจะต้องรวบรวมเอาไว้เพื่อใช้ประโยชน์ ในชีวิตของเราเพื่อใช้ประโยชน์ที่จะปฏิบัติตามข้อหนึ่งคือวิชาความรู้และตามข้อสองคือธรรมะต่างๆนะคือมีวิชาความรู้เราจะต้องมีการมีธรรมะจะต้องมีเสมอ แล้วก็ เพื่อจะปฏิบัติได้ดีเราก็จะต้องมีทักษะในเรื่องทั้งสองอย่างนั้นเพื่อจะปฏิบัติ ให้ได้ผลนะมิฉะนั้นจะกลายเป็นว่า พูดกันด้วยความเบื่อหน่ายแต่ว่าพูดกันถ้า มีผลด้วยเห็นผลปรากฏชัดอย่างนี้ ความเบื่อหน่ายก็จะไม่มีแต่กลับจะรู้สึกตื่นเต้นดีใจว่าเอ๊ะสิ่งเหล่านี้มีความหมายมากนะสิ่งที่เรียกว่าธรรมะซึ่งเรารู้สึกว่า ไม่ไม่ไม่ชอบอะไรเนี่ยนะซึ่งเราเผลอไปไม่ชอบอะไรนั้นนะขอให้หายไปอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นเรื่องสำคัญเหลือเกิน นะ สิ่งอันก็เรื่องทักษะอย่างที่ผมกล่าวแล้วนะจะต้องมีทักษะที่จะปฏิบัติสิ่งเหล่านั้นได้เพราะฉะนั้นก็มีสิ่งสำคัญสามประการ ที่เราจะต้องนึกจะต้องทำอยู่เสมอเสมอคือหนึ่ง knowledge วิชาความรู้นะ สองเราจะต้องมีธรรมะในใจหรือว่ามี attitude นะแล้วก็เราจะต้องมีทักษะต่างๆที่จะได้ปฏิบัติได้ตามข้อหนึ่งและข้อสองนั้นก็คือ skill ที่เราพูดกันอยู่เสมอๆโดยทั่วๆไปนี้ว่าเมื่อจะพิจารณาในเรื่องใดแล้วแล้วก็ ก็พิจารณาถึง knowledge attitude และ skill สามประการนี้บางทีเราอาจจะได้รับเชิญให้พูดในเรื่องจริยธรรมหรือเรื่องอะไรก็ตามใจนะ หรือเรื่องการศึกษาอะไรก็ตามใจเราจะพูดเรื่องอะไร เราจะพูดเรื่องอะไรบางทีก็ แต่ละคนก็ย่อมจะมีหลักการในใจของตัวนะว่าข้าพเจ้าจะจะพูดเรื่องนี้เรื่องนี้แต่ถ้าโดยทั่วๆไปนะถ้าโดยโดยทั่วๆไปแล้วก็ ก็ก็มีอยู่สามข้อที่จะพูดได้คือ knowledge attitude skill มีสามประการอันนี้ก็นำมาใช้ได้เสมอเลยไม่ต้องคิดไม่ต้องอึดอัดใจนะเรื่องอะไรก็ตาม ถ้ามีความจำเป็นจะต้องกล่าวโดยรวดเร็วแล้วแล้วก็ ก็นึกถึงอันนี้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น attitude skill เกี่ยวกับเรื่องนั้นก็พอจะกล่าวได้ครบถ้วนเป็นสิ่งซึ่งน่าย้ำน่ากล่าวกันนะผมก็จึงเอาเอามาพูดอีก ทีนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับ คือ สิ่งที่ควรจะได้ย้ำณที่นี้นะ อย่างที่พูดมาแล้วนี่นะถ้าพูดอีกแง่หนึ่ง ในสามประการนั้นก็คือเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับทัศนคติ และเกี่ยวกับทักษะ นะสิ่งเหล่านี้เราต้องคิดอยู่เสมอนะ knowledge attitude skill นี่ต้องต้องต้องนึกไว้เสมออย่าลืมเสียมิฉะนั้นจะกลายเป็นว่าไม่ไม่มีอะไรจะพูดเมื่อได้รับเชิญให้กล่าวในเรื่องอะไรแล้วก็รู้สึกว่าแหม ไม่ได้ไม่ได้มีเรื่องอะไรจะพูดเกี่ยวกับพวกนั้น นั้นก็จะได้ช่วยเหลือเราได้อีกประการหนึ่งนะเป็นทางเลือกเราอีกไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่า เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเข้ามาช่วยให้เราได้คิดนะความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้น ทัศนคติที่เรามีเกี่ยวกับเรื่องนั้นและทักษะต่างๆซึ่งควรจะได้สร้างขึ้น นะสิ่งเหล่านี้ครับ ทีนี้ ไม่ค่อยเห็นนะครับ เอ่อ จาก ทีนี้ ที่ผมได้คิดจะพูดลงไว้เนี่ย เกี่ยวกับการศึกษาของเราเนี่ยซึ่งเราอยากจะให้แต่ละคนได้รับการศึกษา ที่ดีหรือว่ารู้ว่ามีการศึกษาที่ดีอยู่ไม่ใช่ว่าศึกษากันไปทั่วๆไป ก็มันไม่ได้ มันเราก็น่าจะได้ย้ำหรือน่าจะต้องคิดกันในเรื่องนี้ว่า เออเราเนี่ยหรือ ศิษย์ของเรานี่หรือแต่ละคนเพื่อนของเราเนี่ย ได้รับการศึกษาดีแค่ใดนะ เป็นยังไง การศึกษาดีแค่ใดนั้นเป็นยังไงนะ เออพูดพูดอีกทีหนึ่งว่าถ้าเผื่อว่า เราอยากจะปรับปรุงตัวเองหรือว่าอยากจะปรับปรุง สิ่งต่างๆในในในวงของเรานั้นน่ะเราอาจจะ ทำทำในเรื่องใดได้บ้าง นะครับก็ก็ก็ พูดได้ว่าอาจจะ ทำได้ในสามประการนะ คล้ายๆกับที่พูดมาแล้วคือพูดเรื่อง knowledge เรื่อง attitude และเรื่อง skill ของสิ่งเหล่านั้นคือความรู้ ทั้งทั้งหลายทั่วไปเกี่ยวกับสิ่งนั้น แล้วก็ น้ำใจที่อาจจะเกิดขึ้น เพราะสิ่งนั้น หรือว่าทักษะซึ่งเราจะต้องสร้างให้มีขึ้นตามนัยยะของสิ่งนั้นนะ knowledge attitude skill ขอให้ท่านโปรดจำเอาไว้ด้วยนะ เราอาจจะทราบกันมาก่อนแล้วมากมายแต่อย่างไรก็ดีเราก็คงจะต้องย้ำว่าในชีวิตของเรานี้เราจะต้องมี knowledge เราจะต้องมี attitude ที่เหมาะสมที่ดีเช่นมี democratic attitude อย่างนี้ แล้วก็จะต้องมีทักษะ skill ต่างๆจะต้องมีให้ได้นะสามประการถ้าเรามองดูตัวเราเองแล้ว knowledge ก็ น้อย attitude ก็ไม่รู้เรามีน้ำใจเป็นไงบ้างก็ไม่รู้ นะเราจะพูดได้ไหมว่าข้าพเจ้ามีน้ำใจเป็นประชาธิปไตย ข้าพเจ้ามีน้ำใจตามนัยยะของธรรมะหลายประการนะ ข้าพเจ้ามีเอ่อ skill มีมีมีทักษะในเรื่องเหล่านั้น แค่ใดมีแค่ไหนจะต้องสร้างเสริมประการใดอะไรอย่างนี้ครับจะได้นึกถึงตัวเองถูกทาง จะได้ พูดได้ว่าถ้าเผื่อเราอยากจะ พูดสิ่งใดกับตัวเราเองแล้วก็ก็มี มีหนทางที่จะพูดได้ knowledge attitude skill พูดได้เสมอนะครับ ทีนี้ สิ่งที่เราควรจะดำเนินนะ การดำเนินชีวิตเนี่ยการดำเนินชีวิตของเราเมื่อได้รับการศึกษาแล้วเนี่ยแต่ละท่านได้รับการศึกษามาอย่างดี อย่างดีมาก แล้วเนี่ย เรา ดำเนินชีวิต อย่างไรเนี่ยน่าจะมานึกดู เราได้รับการศึกษาดีเหลือเกิน เราเราปฏิบัติชีวิตเหมาะสมไหมหรือว่า ยอดเยี่ยมประการใดหรือว่าลำบากประการใด ก็อาจจะได้คิดได้นะอย่าง เอ่อ เราอาจจะคิดว่าเอ๊ะชีวิตของเรานี้เนี่ยเป็นชีวิตที่มีธรรมะ หรือว่าเป็นชีวิตที่ไร้ธรรมะ นี่น่าคิดอย่างยิ่งนะครับ นี่เราอายุมาแค่นี้แล้ว ชีวิตของเราเนี่ยมีธรรมะ มีอะไรบ้าง สามสี่ห้าอันนะ หรือหลายหลายอันก็ยิ่งดีหรือว่า ลืมไปลืมไปไม่ได้นึก ไม่ได้นึกว่าข้าพเจ้ามีธรรมะอะไรหรือเปล่า ก็มีชีวิตเรื่อยๆไป ไม่ได้นึกว่าเราจะยึดถือธรรมะอะไรโดยตั้งใจหรือโดยไม่ตั้งใจก็ตาม อันนี้เรามีอายุมาถึงระยะที่จะต้องนึกละ ว่าเรามีธรรมะ มากหรือยังหรือมีมีมันอันเดียว ไม่ฆ่าสัตว์อะไรแค่นั้นอย่างอื่นไม่มีอะไร เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นจะจำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะถ้าเผื่อใครยังเผลอตัวไม่ได้สร้างธรรมะเอาไว้ให้พอเพียงนะอาจจะมีธรรมะอยู่สามสี่อันนะ แต่อาจจะไม่พอเพียงในฐานะที่เราเป็นครูบาอาจารย์ในฐานะที่เราเป็นนักการศึกษาในฐานะที่เราเป็นนักบริหารการศึกษาและอื่นๆนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้อง ทบทวนกับตัวเราเองอยู่เสมอนะครับทีนี้ สิ่งที่เราควรจะย้ำนะครับก็คือ attitude หรือน้ำใจนะ น้ำใจที่เกี่ยวข้องกับ ธรรมะเนี่ยเรามีน้ำใจ นึกถึงเรื่องนั้นหรือเปล่าหรือไม่เคยไม่เคย อาจจะได้ไม่ได้มีการพูดกันมากมายในสังคม อาจจะมีพูดบ้างในที่จำกัดบางประการเพราะฉะนั้นเป็นเหตุให้รู้สึกว่าห่างเหิน